ก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับเกม Roblox อยู่กับ map Blox Fruits อีกแล้วนะครับเพราะว่าหลายคนคงลืมกันแล้วนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนก็ย้ายกันไปเล่นเซิร์ฟปลูกผักกันหมดแล้วนะครับไม่มีคนเล่นเซิร์ฟนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าวันนี้พี่จะมาแจกโค้ดนะครับเรียกได้ว่ามีคนอยากได้หรือเปล่านะครับถ้าอยากได้นะครับก็คือคลิปนี้มีการแจกโค้ดแน่นอน 100% นะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนก็มี 30 กว่าโค้ดและทุกโค้ดก็คือสามารถใส่ได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า 30 โค้ดที่พี่จะแจกนะครับเนาะก็เตรียมตัวละกันนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับและก็ที่สำคัญก็คือทุกคนเอาไปใส่ได้เลยนะครับและถ้าคนไหนอยากได้ผลถาวรมีการแจกเหมือนกันนะครับคลิปนี้นะครับก็คือจะมีการแจกผลถาวร1ผลนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ใน2ผลถาวรนะครับคลิปนี้ก็จะมีการแจกนะครับเนาะและผลถาวรที่พี่จะแจกมีอะไรบ้างนะครับเนาะก็คือมีทุกผลเลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 9,000 คนดูนะครับก็รับไปเลย 1 ผลสามารถเลือกได้เลยนะครับสุ่มแจกใต้คอมเมนต์นี้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับมา เรามาเริ่มแจกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่า อัปเดตเข้ามานะครับทุกคนมาพี่จะใส่ไปให้ดูเลยนะครับแต่ละโค้ดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะกดใส่ให้ดูนะครับว่าแต่ละโค้ดมันใช้ได้จริงนะครับเพราะว่าพี่จะใส่ให้ดูแบบนี้เลยนะครับให้เห็นกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็กดใช้ไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของโค้ด restack นะครับทุกคนก็คือสามารถเอาไปใส่กันได้นะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับเนาะก็กดใช้ไปได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับแต่ละโค้ดนะครับทุกคน เพราะว่าพี่จะใส่ให้ดูแบบจัดๆเลยนะครับโค้ดนี้นะครับก็ใส่ได้เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับสำหรับแต่ละโค้ดนะครับเนาะก็คือทุกคนสามารถใส่ได้นะครับเนาะและเป็นโค้ดที่อัปเดตมาด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับโค้ดนี้ก็ใส่ไปได้เลยนะครับใส่ได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่ละโค้ดที่พี่แจกนะครับก็เรียกได้ว่ามีทั้งโค้ดคูณ XP นะครับเนาะแล้วก็โค้ด restack นะครับเนาะหรือว่าโค้ดในส่วนของต่างๆนะครับโค้ดเงินก็มีนะครับเนาะโค้ดคูณ XP โค้ด restack อะไรประมาณนี้มีหมดเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าครบจบเลยนะครับในช่องพี่ช่องเดียวนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและกิจกรรมนะครับก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับว่าทุกคนย้ายไปปลูกสวนแล้วนะครับทุกคนคงลืม Blox Fruits กันหมดแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับ Blox Fruits นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ยอดฮิตเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนนะครับก็คือเล่นเกมนี้นะครับไม่ว่ากิจกรรมจะยากเท่าไหร่นะครับก็พยายามเล่นเกมนี้นะครับแต่ปัจจุบันทุกคนไปปลูกสวนแล้วนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมนะครับเนาะในเกมปลูกสวนก็คือแบบว่ามันอาจจะดูดีกว่านะครับเนาะไม่สับสนนะครับแต่เกมนี้นะครับทุกคนมันก็สนุกในรูปแบบของมันเหมือนกันนะครับมีการต่อสู้นะครับเนาะมีการทำภารกิจนะครับทุกคนก็อย่าแยกแยะละกันนะครับเพราะว่าหลายคนนะครับก็คือเอาไปแบบว่าเกมนั้นดีเกมนี้ไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน เพราะว่าแต่ละเกมพี่คิดว่ามันก็มีข้อดีและข้อเสียของแต่ละเกมของมันนะครับเนาะก็มาเรามาใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับทุกคนโค้ดนี้ก็ใส่ได้นะครับเป็นโค้ดคุณพี่นะครับทุกคนก็ใส่ได้ไปแบบเรื่อยๆเลยนะครับพี่ก็จะใส่แบบนี้ให้ดูนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละโค้ดนะครับก็คือใช้ได้จริงแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าถามกันมาเยอะแยะมากมายนะครับเนาะว่าพี่โค้ดที่พี่เอาให้นะครับใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับโค้ดที่พี่เอาให้ก็คือใช้ได้จริงแน่นอน 100% นะครับและที่สำคัญนะครับก็คือคนที่ไหนที่แบบว่าเคยใส่ไปแล้วเคยใช้ไปแล้วจะไม่สามารถใส่ได้นะครับแต่คนที่ยังไม่เคยใส่นะครับก็จะสามารถใส่ได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละอันนะครับทุกคนสามารถใช้ได้แน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแต่ละโค้ดนะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับรับประกันนะครับว่าใส่ได้แน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนี้นะครับทุกคนมานานนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะก็คือที่พี่เอามาให้นะครับก็สามารถเอาไปใส่กันได้นะครับและโค้ดแต่ละโค้ดที่พี่เอามาให้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดดีๆทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ว่าโค้ดเสียหายนะครับทุกคน และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโค้ดนี้นะครับก็ไปใส่กันได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับและโค้ดนี้นะครับก็เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับก็ใส่ไปได้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากใส่อยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับโค้ดนี้นะครับก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับแต่โค้ดนี้หมดอายุไปแล้วนะครับโอ้โหเราใส่ไม่ทันนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับก็เรียกได้ว่าหมดอายุไปแล้วนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับถ้าคนไหนใส่ไม่ทันก็คือมันจะหมดอายุนะครับนี่นะครับทุกคนโค้ดนี้ยังใส่ได้นะครับบางโค้ดก็หมดอายุไปแล้วนะครับน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าแต่ละโค้ดนะครับไม่เหมือนกันด้วยนะครับเพราะว่าจะอธิบายตอนนี้แล้วกันนะครับก็คือสำหรับบางโค้ดนะครับถ้ามันนานเกินไปนะครับมันจะมีการหมดอายุนะครับและโค้ดนั้นนะครับจะไม่สามารถใส่ได้อีกนะครับหรือว่าจะไม่สามารถนะครับเอากลับมาใช้ได้อีกเลยนะครับทุกคนแต่โค้ดอื่นยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนก็รีบใส่หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใช้นะครับน้องก็รีบใส่เลยนะครับทุกคนเพราะว่า ตอนนี้นะครับมันอาจจะเริ่มหมดอายุไปเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองโค้ดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็กดใส่ไปแบบรัวๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับแต่ละคนที่แบบว่าเอามาฝากให้วันนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีเยอะจะจัดแน่นอนนะครับสำหรับโค้ดนะครับทุกคนก็รับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนแต่ละโค้ดนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นโค้ดที่ทุกคนถามถึงมานานแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโค้ดคุณ XP เอาไว้ฟาร์มนะครับน้องก็แจกให้อยู่ตอนนี้อยู่นะครับสำหรับโค้ดคุณ XP นะครับแต่ถ้าคนไหนอยากได้โค้ดลิสแต็กก็มีในนี้นะครับโค้ดลิสแต็กมี3โค้ดนะครับโค้ดคุณ XP นะครับก็เรียกได้ว่ามี20กว่าโค้ดนะครับแล้วก็มีโค้ดเงินด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับทุกคนก็จะได้แน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวใหม่อยากได้กิจกรรมตัวไหนนะครับอันนี้เป็นโค้ดเงินในที่พี่แจกไปเมื่อกี้นะครับตอนนี้เป็นโค้ดคุณเรียกพี่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมดีๆอยากเล่นกิจกรรมใหม่ๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับทุกคนก็ขอกันมาได้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับเอาเป็นว่าพี่แจกโค้ดไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมาแจกผลปีศาจถาวรแล้วกันนะครับขอให้คลิปนี้มีคนดูถึง 9,000 คนดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้แล้วกันนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สบายไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับพี่แต่ทุกคนเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าวันไหนมีคลิปคนดูเยอะเดี๋ยวพี่จะมาแจกผลถาวรให้นะครับทุกคนอย่าว่าพี่ไม่บอกแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่แจกไปหลายผลแล้วนะครับแต่สำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย